เอานั่งทำอะไร ดูดูยอดเงินขึ้น ขึ้นขึ้น ลงทุนสี่บาทครับ ลงทุนสี่บาท
เสียงอยู่ไส
นี่ลงทุนสี่บาท
เสียงอยู่ไสคือบ่มีเสียง
เอาเสียงคืนลดเสียงคืน ลงทุนสี่บาทครับ มาดู
สร้างมา
นี่เราลงทุนสี่บาท ได้อีกสี่สิบ big win อีกแล้ว ดูดิ ได้อีกสี่สิบครับ ถ้าอยากสมัครทักเข้ามาครับ หาผมได้ เอาดูผมถ่ายชัดๆเลยครับ อันนี้ วันนี้เป็นเมียผมเล่นครับ big win อีกแล้วได้สี่สิบอีกแล้ว เท่าไหร่เอ่ย มาอีกไหม เราได้ฟรีอีก ยี่สิบตานะครับ ตอนนี้ เราหมุนครั้งเดียวครับ ลงทุนสี่บาทครับ ลงทุนสี่บาท ลงทุนสี่บาทครับ ดูได้ครับ
นี่ยอดเงินขึ้นแล้ว
ยอดเงินนี่ครับนี่ตรงนิ้วชี้ครับ
อันนี้เล่นนี่ตาละสี่บาท
นี่ครับ อันนี้เล่นตาละสี่บาท ลงทุนไปสองร้อยใช่ป่ะ
ฝากเข้าไปร้อยสี่สิบ
ฝากร้อยสี่สิบเอง โอ้โห โอ้โห หมุน
เพิ่งเล่นไปแปดบาทเอง
ได้อีกห้าสิบสี่ เล่นไปแปดบาทครับ ได้อีกห้าสิบสี่บาทครับ ได้อีกห้าสิบสี่บาท big win
บิ๊กวินอีกแล้วครับ
big win อีกแล้ว จะบอกให้นะ
เฮาสิกดเสียงได้บ่มองได้ได้บ่
ชื่อเอาเสียงลงมันดำหรือเปล่า
ซ้ำเถอะ
เข้าไม่เข้าครับ เราไม่ซีเรียสครับ เราได้แค่นี้เราก็จะถอนครับ เราได้แค่นี้เราก็จะถอนนะครับ รอนะครับ รอครับ เรามีสูตรนะครับ อยากได้สูตรทักมาครับ ผมลงทุนซื้อสูตรมาต้อง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ โอ้โหยังคือมันหมุน
ไม่บอกเขาว่าเด็ก
อันนี้สดๆเลยนะครับ สดๆเลยครับ นี่เจ๊เจ๊ครับเป็นคนหมุน
เนี่ยขณะนี้เวลากี่โมงครับ เวลาสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มสามสิบครับ มันจะมีรอบของมันนะครับ มันจะมีรอบของมันนะครับ อาการเน็ต อาการนี้เนี่ย คุณได้ยินเสียงระฆังอยู่มันดังติ้งใช่ไหม นึกว่าแต่ระฆังมวย โอ้โห
เนี่ยกูว่าแต่ละครั้งมวย
ดูว่าไทยไม่คล่อง ได้สี่ร้อยครับ
อีกแล้วครับ
สี่ร้อยครับ ดูครับ สี่ร้อยครับ บิ๊ก เอ่อ mega win ครับ ได้อีกสี่ร้อยครับ คิดดูครับนี่
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับสี่ร้อยครับสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยชี้หน่อย ชี้หน่อย สี่ร้อย โอ้โห เหลืออีก สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยนะครับ อย่าไปกดนะครับ เดี๋ยวมันจะออกจากระบบนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้ทำงานนะครับ ผมทำนี่ <laughs> บางวันผมก็ได้ บางวันผมก็เสียนะครับ ผมพูดจริงครับ แต่ผมเสีย ผมก็เสียวันละสองร้อยครับ แต่ได้ก็แค่เห็นเนี่ยครับ แต่วันนี้ผม เครื่องผมเล่นไปครับ ผมให้สูตรให้เมียผม ผมวันนี้ผมหมุนไปสามตาผมได้อยู่
โอ้ยเกือบสองพันแล้วครับ
พันหนึ่งร้อยครับ ผมก็เลยเลิกเล่นครับเหลืออีกห้าตาครับ
ได้อีกห้า เนี่ย
นี่ครับ ไม่เป็นไรครับ เราไม่ซีเรียสครับ เราลงทุน
ลงทุนไปแปดบาทครับ
ลงทุนแปดบาท ลงทุนไปร้อยสี่สิบแต่เราหมุนไปหมดแปดบาทนะครับ
ฝากร้อยสี่สิบ ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ ของแท้ครับ ผมไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับ ผมทำจริงครับ พูดจริง เสียเสียจริงครับ ครับ คุณพยายามกดนะครับ ไฟมันดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับ
อ้าวดูครับ แจ๋วครับ แจ๋วครับ
ตอนนี้เขาจะถอนให้ลูกแล้วก็ให้เอ่อเอาออกจากระบบก่อนนะครับ นี่นะครับหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับ เราจะหมุนให้หมดเจ็ดสิบสองบาทก่อนอ่ะหมุนหมุนอีกหน่อยอ่ะหมุนเลย เหลือ
พันเจ็ดอะไรนี่
ไหนก็ใช่ไง
ก็ถอนออกมาพันห้าไง
เอา เออถอนออกพันห้าเหลือไว้สองร้อยนะครับ อ้าวถอนเลยนะครับวิธีการถอนถอนเลยหน่อยถอนให้ดูครับ
ทำยังไงวะ เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ครับ ออกตัวนี้ออกออกตัวนี้ครับ
เนี่ย
ออกมาถอนก่อน นี่ครับ ออกมาถอน ออกจากระบบเลยครับ ออกออกอีกครับ โยกเงินครับ เดี๋ยวจะมีโยกเงินอ้าว
โยกเงินออกนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพราะว่ามัน error อยู่นะครับ เราออกใหม่ครับ เราเข้าไปโยกเงิน มันจะ error อยู่ครับตอนนี้ ไงมัน error อยู่ มัน error อยู่แป๊บนึงรอจังหวะ ออกไปอย่างนี้เลย ออกไปอย่างนี้เลย เข้าใหม่ครับ เข้าใหม่ เข้าระบบใหม่ เข้าระบบใหม่ครับ เข้าระบบใหม่ นะครับ เข้าไปเข้าไปเข้าเกมกดสองครั้งครับนี่กดสองครั้ง กดสองครั้งครับ น้ำลายเต็มหน้าเลยใช่ไหมครับ ผมคนคนคุยจริงครับ เข้าไปโยกเงินครับเข้าไปโยกเงินครับ
โยกเงินครับ
ยอดเงินจะอยู่ตรงนี้ครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่บาทครับ
เห็นไหมครับ นี่นะครับ
เราจะโยกออกหมดก่อนครับ
โยกออก
โยกออกไปหมดเลย
พันห้าพอ
อ่ะคุณโยกออกไปก่อน เออ คุณโยกออกไปหมดก่อน อ่าเรียบร้อย คุณออกไปหน้าถอนเงินครับ ออกไปหน้าถอนเงิน ติ๊กอีกทีนึง ครับ ติ๊กออกอีกครับ ติ๊กออกอีก ติ๊กออกอีกครับ ติ๊กออกอีก ติ๊กออกอีกครับ เอาละคุณจะถอนเงินครับ
อ่าแจ้งถอนเงินครับ
แจ้งถอนเงิน คุณถอนออกมาพันห้าครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท คุณเขียน ตัวนี้ก่อนดีครับ ผมสอนให้คุณนะ ยอดก่อนครับ พันห้าครับ พันห้าแล้วก็อย่าพึ่งนะครับยังไม่เสร็จ พันห้าครับ แล้วก็คุณเลื่อนมา คุณก็ติ๊กตรงนี้ครับ เลือกบัญชีแล้วก็คุณแจ้งถอน แจ้งถอนปุ๊บ สร้างรายการถอนสำเร็จครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลงทุนไปแปดบาทครับ คลิปนี้ผมจะจบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรดีๆ ผมจะมาแจ้งให้คุณทราบอีกรอบหนึ่งนะครับ
เนี่ย
ยอดของเราเหลืออยู่ สองพันสี่ร้อย อุ้ย
เหลืออยู่สองร้อย
สองร้อยสี่บาท
สี่บาทสามสิบสตางค์
ก็เราถอนมาอีกแล้วนะครับผมลงทุนไปแปดบาทครับ แค่นี้นะครับ อยากเล่นทักหาผมได้ ติ๊งตอง